ไหนมึงทำอะไรบันเจิด
ต้มเกลือให้แม่ไงประหยัดไงจะไม่ต้องซื้อ
โอ้ยกูเค็มอยู่แล้วนั่งกลัว
<laughs> เราจะรวยกันแล้วพ่อเฮ้ยเราได้ข่าวว่าร้อนตังอะนะเนี่ยอาชีพใหม่พ่อเดี๋ยวเราย้ายบ้านไปเลย
เราตัวร้อนขาย
น้ำเกลือน้ำทะเล
น้ำเกลือ
ต้มเกลือขาย แน่ใจนะ
ไปไกลๆกูหน่อยได้ไหมไอ้สัตว์
มา สวัสดีทุกคนก่อนบรรเจิดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel ตัว
คีเยส
อ้าว วันนี้นะคะโบโยชิแลบนะคะจะมาประดิษฐ์มาสร้างหรือมาบอกอะไรกับทุกคนว่าไป
ถูกต้อง วันนี้สงสัยว่าเกลือนี่เกิดจากอะไรก่อนเกลือ
เกลือก็มันคือเค็มๆอ่ะ
เขาทำมาจากอะไร เขาทำมาจากอะไร
ก็นาเกลือไง
นาเกลือนาเกลือเอามาจากไหนน้ำเกลือ
น้ำเกลือ
เขาปล่อยน้ำเกลือเข้ามาแล้วตากแดดใช่ไหม
แล้วมันก็แห้งแล้วมันก็กลายเป็นเกลือ
แล้วมันก็แห้งแต่มันใช้เวลานานใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วถ้าเราอ่ะจะทำน้ำเกลือกินเองเราจะทำเกลือกินเองได้เปล่า
ก็เอาขี้เกลือจากตัวคน
เฮ้ยงั้นเรียกพี่หน่องมาเลย
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะเราสงสัยว่าเกลือทำมาจากอะไรแล้วยังไงต่อ
ไม่ใช่
อะไรแล้วตัวก็พูดดิ
มึง ก็วันนี้จะมาทำเกลือกินเอง
อ๋อทำเกลือกินเอง
ใช่ดูที่ว่าเราจะทำได้ไหม
แล้วทำจากอะไรอะ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
เอ้ยน้ำทะเลไง
อ๋อ ก็บอกไปดิว่าน้ำทะเล
ใช่ ดังนั้นแต่ว่าเราจะต้อง
เราไม่ได้อยู่ทะเลอะ
สั่ง เราต้องโทรสั่งดิ
โทรสั่งได้เลยเหรอ
โทรสั่งเลย ฮัลโหล
อันนั้นมันรองเท้ากู
โอ้โหว่าแล้วเหม็น เย้
บ้าเปล่า
เอ้าเราจะโทรสั่งใครอ่ะ
อ่ะสั่งน้องสาวตอนนี้อยู่ที่ทะเลชะอำ
อ๋อ
น้องเอแฟนของเจ้าเบนมัน
อ่ะ
สั่งมาเลย10 ขวดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำทะเลจากชะอำ
มาต้ม
ต้มให้เป็นเกลือดูซิว่า
ใช้เอง
ขวดหนึ่งนี่ประมาณสัก 1.5 ลิตร
1.5 ลิตร เอา 10 ขวด
10 ขวดก็
150 ลิตร
ส้นตีนอ่ะ15 ลิตรก็พอแล้ว กูก็หลงตามไปด้วยเอาว่าเดี๋ยวมาดูว่าน้ำทะเล15 ลิตรจะได้เกลือกี่ซีซีพร้อมแล้วไปเอาน้ำเกลือก่อนเลยครับ
โอเค
ไป
มาแล้วนี่
แน่
นี่ก็คือ
กลับมาไวยังไว้ไม่ได้ไปไหนเลย
ไหวไหมโทรสั่งมาไลน์แมน
มาแล้ว ไวมากนี่ก็คือน้ำเกลือ
น้ำ ทะเล
วะ
น้ำทะเลจากทะเลชะอำ
15 ลิตรทั้งหมด
หน้าตามันก็จะเป็นประมาณแบบนี้
10 ขวด น้ำมันจะไม่ใสนะมันจะขุ่นๆนี่ตัวเอาไปให้ทุกคนได้ดู
ขุ่นๆแบบนี้ มันก็คือหน้าตาแบบที่เราเคยเจอในทะเลเห็นไหมนี่มันก็เป็นแบบนี้นี
เอ่มันต้องกรองไหมอ่ะตัว
ไม่ต้องกองมันและในที่เขาปล่อยมาเขากองให้มึงไหมล่ะ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราจะเอามาต้มให้มันเป็นเกลือ ดูซิว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
พี่บอกว่าเป็นไหมเอ้ย
เคยสงสัยกันไหมล่ะ
เรามีคนที่บ้านเกิดที่ทะเล
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมวันมันใช่น้ำเกลือจริงเปล่า
อย่าติดเชื้อ
เค็มไหมคือเป็นยังไง
สัตว์เลย
เป็นไก่เป็นยังไง
ขึ้นหูดัง
ได้เรื่อง
เค็มไหม
เค็ม
เค็มได้เรื่องเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราจะได้เกลือที่มันเค็มเหมือนเกลือจริงๆเหรอ
นี่แหละก็ลองดูดิ
อ่ะเดี๋ยวพี่โบลองชิมดูว่ามันเค็มมัน
อันนี้คือน้ำทะเลจริงๆ เค็มไหม
มันมีกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นแบบเหมือน
อ่ะ เนี่ย
ทำไมผมต้องชิมกับคุณล่ะครับ
ชิม ชิมอาปาก
ทำไมผมต้องชิมกับคุณเพิ่ง
มันเค็มแบบ
อาปาก
กินข้าวไป
อาปาก
มันเค็มแบบกร่อยๆอ่ะ
เค็มไหม
มันอุ่น
เออ
อุ่นอ่ะ
น้ำทะเลก็ต้องอุ่นดิพี่
มันตากแดด คุณจะติดเชื้อไหมเนี่ย
ไม่ติดไม่รู้เหมือนกัน
มันเค็มแบบกร่อยๆ
ป่วยตาย
ไปต้ม
อันนี้มีทรายด้วย
โหมีทรายด้วย
เนี่ยของแท้
อันนี้มีทรายด้วยของแท้
โอ้โหตัวว่าต้องกองว่ะ
เฮ้ย เราต้องกรองทรายออก
กองหน่อยกองหน่อย
ไม่ต้องกอง
ไม่กรองที่มึงต้มทรายไปก็แดกทรายเลย
แล้วที่เขาทำให้พี่เขากองไหมล่ะผมเห็นเอาตีนเขี่ยขึ้นภูเขาด้วยที่พี่กินอ่ะ
บูด เขาใส่รองเท้าบูท
โอ้ยเหยียบขี้มาไกลเลยเกลือมันไม่มีเชื้อโรคหรอกรู้เปล่ามันไม่มีเชื้อโรคอะไรอยู่ในเกลือได้
จริงเหรอ ทำไมน้ำเราล้างเกลือ
เออ
แผลยังล้างน้ำเกลือเลย
ใช่เห็นไหมเขาบอกเป็นแผลเนี่ย
แล้วทำไมเราเป็นแผลเราไม่กระโดดลงทะเลอะ
โดดค่ะไม่โดดเขาบอกให้ลงทะเลจะแผลหายไว
จริงเหรอ
จริงๆ
เฮ้ย
ครับ
เออ จริง
ลูกเลถามลูกเลดีกว่า
อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
มันเป็นตำนานมาแบบยาวนานยาวนานมากเลยก็คือใครเป็นแผลนิดนึงอะไปแช่น้ำทะเลอะมันจะหายไวขึ้น
อ่ะ
มันจะพอมาอาบน้ำแล้วมันจะไม่แสบมือแสบคือจะไม่แสบแผลอะเอาง่ายๆอะคือปกติอะพอเราโดนแผลเราโดนใหม่ๆใช่ไหมเราไปโดนน้ำมันจะ
จะหายไวเลย อ๋อ เหรอ
มีแสบๆใช่ไหม
อ่าฮะ
พอเอาไปแช่ในทะเลอะสักแป๊บนึงให้พอแบบมันให้มีความรู้สึกอะนั่นแหละขึ้นมาก็ไม่ค่อยแสบ
ให้เลือด ก็จะหายไวเลย
ใช่ถามว่าหายไวไหมมันไม่ได้หายไวแต่มันไม่แสบ
เฮ้ย
แบบนี้ดีกว่ามันไม่ค่อยแสบ
คนที่เป็นผื่นคันอ่ะ
เออ
แล้วพี่เจี๊ยบน้ำทะเลทำเป็นน้ำเกลือได้ไหมเอ้ยน้ำทะเลทำเป็นเกลือเม็ดๆอะ
เคย <laughs> ทำได้ ทำได้
ทำได้เหรอ
แต่มันไม่ได้เป็นเม็ดเหมือนที่เป็นนาเกลือนะเพราะว่าของเขามันต่างไงมันเป็นผืนใหญ่มันเป็นผืนนาข้าว
อ่า อันนี้จะเป็นยังไงเป็นผงผงเหรอ
ของใช่แล้วเพราะว่าเคยทำ
จะเป็นผงผง
ก็เป็นเกลือป่นไง
เป็นเกลือป่นเกลือถุงละ10
เป็นเกลือป่น
บาทอะที่เขาเข็นมาขายอะ
ได้แล้ว อ๋อแล้วพี่เจี๊ยบทำอะไรอ๋อกำลังทำกับข้าวเดี๋ยวรอเลยรอเกลือเดี๋ยวรอเกลือจากบันเจิดนะ
เออจะเป็นแบบนั้น
กลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ไม่ต้องทำแล้ว
นี่กำลังทำกับข้าวอยู่
พี่เจี๊ยบรอเกลือจากตัวอยู่เร็ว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 
เอาล่ะ เราอย่ารอช้าเลย
อ่ะ
ตั้งกระทะตั้งเตา
เอา
วางไปใส่น้ำทะเล
เอา จัดไป เฮ้โอ้ ดูความฟู
นี่ก็คือน้ำทะเล 1,500 ลิตรใส่ลงไป
อะไร
ฮะ
1.5 ลิตร
อ๋อมิลลิลิตร เออ โอ้ ตอนนี้ เกลือใกล้จะหมดแล้วขอชิมเกลือหน่อย
ถ้าใส่พริกป่นแถมตาลอร่อยเลยไหม
หูหนืดหนืด
โอ้
สั่นอย่างอันดามันเลยทีนี้
จริงอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูความงวดของเกลือ โอ้โหเกลืออยู่ไหนวะ
นี่ไง
ฮะ มันเป็นผงเลยนะ
นี่ไงเกลือผง
ให้แม่ชิมให้แม่ชิมดิ
ไหนมึงทำอะไรมันเจอ
ต้มเกลือให้แม่ไงประหยัดไงจะไม่ต้องซื้อ
โอ้ยกูเค็มอยู่แล้วนั่งกลัว
ต่อไปแม่ไม่ต้องซื้อเกลือ
ชิมดิ
ไหนเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะ
แล้ว
ชิมดิชิมดิ
เมื่อขาวบริสุทธิ์เหรอ
ชิมดิอร่อยไหม
ขาวบริสุทธิ์
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตูดของใคร
มึงหาเพลงมาใส่ด้วยดิใครตัดเนี่ย
มีจริงๆใช่ไหมเพลงเนี้ย
มี
นี่ไงนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอาบังเลย
เฮ้ยขึ้นเม็ด
เอ้ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
เห็นไหมเนี่ยพอมันแห้งสุดๆก็จะเป็นเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดานี่มีพี่ตอนแรกเอ้ยเยอะกว่าที่คิดว่า
อ๋อมาเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้พอมันเริ่มป๊อปแป๊ะนี่คือจะเป็นนี่แหละปลาเผาและปลาเผา
เอาออกเลย เพราะว่า
เออ
เอ้ยได้อยู่ว่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันยังมีความร้อนอยู่ที่กระทะ
นี่ นี่ให้มัน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย่
นี
แม่เกลือป่น
ถูกต้อง และนี่ก็คือเกลือบริสุทธิ์ของเรา
ไม่คิดเลยว่าเกลือ
ทำเกลือกินเองได้เหมือนกันนะเนี่ย
1.5 ลิตรมันจะได้เกลือเยอะขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันเค็มเค็มอ่ะ
มันมาขึ้นตอนท้าย
เออ
ทีนี้ต้มให้หมดเลยไหม
เดี๋ยวเราขูดอันนี้รวมก่อน เดี๋ยวพอหมด15 ลิตรเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปโชว์พ่อ
ถูกต้อง
แล้วบอกว่าย้ายบ้าน
ทำเองใช่
ไปอยู่ทะเล
ไปอยู่ทะเลไปซื้อที่ริมทะเล
เออ แล้วเราไม่ต้องทะเลเราใครๆเป็นเจ้าของทั้งหมด
ใช่
เราไม่ต้องลงทุน
น้ำในโลกเนี่ย4 ส่วนน้ำมี3 ส่วน
อ่ะ
น้ำเค็มแล้วเนี่ย4 ส่วน
โอ้โห
ไงงงไหมงง
ยังไงก็รวย
รวย
แน่นอน
เหมือนมึงเหวออะต้มขวดต่อไปเลยดีกว่าครับเอาให้หมดเลยต้มให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่ยิ้มเททีเดียวเลย
ของขึ้นใช่ไหม
ท้องขึ้นกินเกลือ เบิกเลย
มึงอย่าไปชิมมั่วซั่ว
โอเคต้มให้หมดเลย 1,500 ลิตรแล้วเดี๋ยวมาดูว่าได้เกลือเท่าไหร่
1,500 ลิตรเนี่ยนะ15 ลิตร มันแค่
กิน
เย็นๆชื่นใจ
น้ำขวดที่ใสที่สุดคนอย่างพี่น้องเนี่ยต้องกินน้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ
มองเนอ
จะไปกินพิทงพิธีน้ำแถมปั๊มน้ำมันไม่ได้นี่ครับ
เปิดเท่านั้น
น้ำแร่
มองเฟอร์จากเชียมจากเชียมไหม
เชี่ย
Yes
ชะอาม
น่าจะมาจากฝรั่งเศส
ชะอาม <laughs> ไม่ชะอำนี่แหละรอเข้ามา
เทน้ำเย็นๆต้อนรับ ชื่นใจอ่ะ
โอ้ยดูควันขึ้นเลยอ่ะ
หูดูไม่ออกแม้แต่นิดเดียวดูไม่ออกแม้แต่นิดเดียว
เจ้มจน
มึงต้องกินให้มันดูแหละ แล้วก็ส่งให้มัน
มันน่าจะเค็มน้อยไปหน่อย อุ๊ยอ้าว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่น้อยนะมันเยอะแล้วพอพอ
น้ำตาลขวดนะน้ำตาลขวด
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันขุ่นขุ่นเกิน
หวานหวาน300%
นี่
เฮ้ยอย่าบอกว่า
นี่นะเดี๋ยวเราวางไว้แถวนี้ เนียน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 
Meanwhile, in our universe.
<laughs> เราจะรวยกันแล้วพ่อเฮ้ยเราได้ข่าวว่าร้อนจังอะนะเนี่ยอาชีพใหม่พ่อเดี๋ยวเราย้ายบ้านไปเลย
อะไรก็ร้อนขาย
น้ำเกลือน้ำทะเล
น้ำเกลือ
ต้มเกลือขายเดี๋ยวย้ายบ้านไปอยู่ชะอำ
แล้วมึงละลายเกลือไปกี่ถุง
ใกล้ๆละลายอะไร
เฮ้ย
ไปตักน้ำทะเลมาต้มเอาเกลือนี่ น้ำลิตรครึ่งได้เกลือเท่านี้
เนี่ยนะ
พ่อคิดดูดิแล้วถ้าน้ำเต็มกระบะ10 ล้อ
เออ
จะได้เกลือเป็นตันๆแล้วเอามาขายถุงละ3
เออ
บาทโอ้ยนึกภาพไม่ออก
เนี่ยนะ
จะรวยขนาดไหน
เพิ่งตื่น
ลืมนี่จะให้หน่องมันกิน
จะชิมเพื่ออะไรอ่ะ
ลองดูว่าน้ำทะเลจริงหรือเปล่า อ้าวแดกซะด้วย สงสัยจะหิวน้ำ
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
พ่อเคยทำไหมแบบว่าต้มเกลือใช้เองอะไรเงี้ย
โอ้ย
ฮะ
ยิ้มว่าชีวิตกูไม่กันดารเหมือนมึง
อ๋อพ่ออยู่เยาวราชลืมไป
โอ้ยคนเยาวราชเขาไม่ต้มน้ำทะเลกินกันเหรอ เนี่ย
เพราะน่าสนใจไหมดีวะ
เกลือมันสะอาดมันขาวมันใสกว่าที่เราไปซื้ออีกนะนี่เป็นแป้งเลยนะพ่อ แล้วเค็มกว่าด้วยแล้วเราขายเนี่ย รับประกัน
เฮ้ยมันไม่เหมือนกับนาเกลือ
น้ำเกลือจะเป็นใสๆอย่างนี้
หยิบมาหยิบมาหยิบมานี่พ่อนี่
เออ
นี่ดอกเกลือ
นี่
ไม่ใช่ก็รู้แล้วแล้วทำไมของไอ้ยิ้มมันเป็นแป้งมัน
เป็นแป้งเลย
มันทะเลไงพ่อมันทะเล
นี่ไงพ่อ เนี่ย นี่ไงกำลังต้มอยู่นี่ไง
นี่กำลังต้มเลย
ก็สมุทรสงครามไม่ใช่ทะเลอ่ะ
ก็เป็นน้ำก่อยมั้งอันนั้นน่ะ
หนูว่านะพ่อมันไม่ได้เร่งให้มันแข็งตัวไงอันเนี้ยอันนี้มันใช้แสงแดดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้มันใช้ความร้อนเร่งโมเลกุลอะไรต่างๆมันก็เลยแบบเป็นผงไง
ใช่ ใช่เอางี้พ่อไปทำอะไรก่อนเดี๋ยวพอมันงวดแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาดู
แล้วนี่ได้เท่านี่เท่าไหร่นะกระทะ
1.5 ลิตร
ขวดเดียว
ไม่ใช่
น้ำไง
แล้วนะ
เนี่ย 6-7 ลิตรแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย
ขวดเดียว
แล้วดูนี่เดี๋ยวมันจะเท่าไหร่
ถ้าได้เยอะเราย้ายบ้านเลยนะพ่อนะธุรกิจ
เดี๋ยวขาย
กูกลัวย้ายหนีมึงไงสัสเพราะว่าค่าแก๊สเราแดกเท่าไหร่
<laughs> อย่าไปสนตรงนั้น เราแค่มีอาชีพใหม่พอ
โอ้ยเคยแต่ตรงนั้นไอ้สัส
เราเน้นมีอาชีพ
พ่อ
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
เดี๋ยวนะพี่น้อง
พี่น้องสวัสดีค่ะ
กินอะไรอ่ะ กินอะไรมาเหนื่อยๆมากินน้ำก่อนนะ
น้ำมะพร้าวอร่อยดี
เพิ่งตื่นเหรอพี่
นี่ดูนี่
Amazing
พี่รู้เปล่าว่าเราจะรวยแล้วเนี่ย
ความฉลาดของผมเฮ้ยพี่อยู่บ้านเฉยๆพี่ต้มน้ำกระท่อมตำรวจจับเฮ้ยต้มน้ำเกลือดีกว่า กินน้ำก่อน เฮ้ย ไอ้ทีเสียงไม่ค่อยดีเสียงไม่ค่อยดีเร็วสิคอก็แห้งดิ
ขี่รถมาเหนื่อยๆใช่ไหมล่ะ เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ถูกต้อง
ที่เขาใส่เกลือช้อนหนึ่งในน้ำผสมกินแล้วก็นอนนะ
ถูกต้อง
ตายแล้วก็ตายไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ยอันนี้โคตรเยอะดูดิ
เฮ้ยระวังระเบิดนะ
โอ้ยดูดิดูดิดูดิ โอ้โห สุดยอด
แล้วขอเกลือล้างเนื้อหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเอาเกลือได้ ได้
ไม่ได้นะทำไมเหรอไม่ได้แล้วผมไม่ก่อนนะ
นี่ตัวนี่เราใช้จริงเห็นไหม
ไม่เป็นไรเพราะคนที่ชิมเพราะคนในบ้าน
กินไม่ได้นะ
มันกินได้พี่ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย นี่เราทำ
ไม่ได้นะ
ได้ไหมสรุปได้ไหม
มันกัดกระทะผูเลยนะ
เอาช่างมัน
เฮ้ยดูดิตัว
เราใช้กระทะอลูมิเนียม
พี่ชาติเอาไปหมักเนื้อจริงอ่ะ
ใช้ได้จริง
เฮ้ยนี่เดี๋ยวไปรอชิมเลย เดี๋ยวไปรอชิมที่หวานเจี๊ยบเลยว่ารสชาติเป็นไง
เนื้อเปลี่ยนสีเลยว่ะ
พ่อ
ฮะ หลังบ้านเหรอโหหนีกูขนาดนี้เลยเนี่ย
พ่อจะไปรับหลานแล้วไปเอารถ
โอ้ยเนี่ยรถข้างหลังมา แน่ใจนะ
ไปไกลๆกูหน่อยได้ไหมไอ้สัตว์
นี่ได้แล้ว ธุรกิจใหม่เอาไง
เออถ้าเป็นเกลือสินเทาบางอย่างไอ้เหี้ยนี่มันเกลือทะเล
อันนี้เกลือคั่ว
จะเอาเกลือสีเทาไม่บอกแล้วเดี๋ยวใส่สีเข้าไป
เกลือสินเทาไอ้สัตว์ เนี่ยที่ดินน่ะ
เกลือขี้ดิน
เออ
พี่น้องไปเอาจอบมาเดี๋ยวขุดดินต้มเลยเผื่อมีเกลือ
เอาพ่อทำมาเป็นเกลือ
แล้วทำไมแม่ยายมึงเขาไปหาปลาในทะเลทำไมไม่คั่วเกลือขายอ่ะ
ว่าไงกินไม่ได้ไง
ใช่
ไอสัตว์ดูถูกชาวทะเลคิดไม่ได้ เอาแม่ให้คิดไม่ได้
ไม่รู้
ทำไมอะพ่อแล้วมันไม่ดียังไงอะ
ฮะ
มันไม่ดียังไง
มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเหรอ
แล้วทำไมติดชายทะเลถามบ้านแม่ยายไอ้ต่ายทำไมไปซื้อน้ำปลากินทำไมมึงไม่ตักน้ำปลาขึ้นมาตากแดดก็กินไอ้น่ะเกลือก็กินได้เลยใช่ไหม ทำไมมึงจะต้องไปซื้อน้ำปลา
เขาขี้เกียจไง
เขาคิดไม่ถึง
ไปไอ้สัตว์
ไปไหนอะพ่อ
กูจะออก
ไปไม่ได้
อย่าเครียด บอกว่าอย่าเครียด
คนเรา
มี story มันขายได้
บอกแล้วว่าคนโบราณเขาไม่เปิดใจให้อะไรใหม่ๆหรอก
ใช่เห็นไหม
คนแก่เขาเป็นอย่างนี้
เห็นไหม
ไม่ยอมเปิดใจให้อะไรใหม่
ต้องทาง คนใหม่เนี่ยดูดิขาวขนาดนี้ดู ใช้ได้ไหมล่ะ
โอ้โหดีเลย
สกปรกตรงไหน
ถ้าเอาไปหมกปลาแล้วเผานั่นจะดี
ต้องเพิ่ม story ให้มัน นักร้องดังๆดาราดังๆมึงจ้างมาเลย
ใช่กินเกลือ
จ้างมาคั่วเกลือ
ใช่ยืนเซ็กซี่
แล้วก็ขายเกลือที่คั่วจากเขา วันนี้มี story
ใช่
กำไรเห็น ใครก็อยากได้
เอา ไปดีกว่า สรุปแล้วว่าเราสามารถ ต้มเกลือใช้เองได้แต่
จาก
คงไม่คุ้ม
คุ้มดิ
เปลืองแก๊ส
แก๊สกูไม่ใช่แก๊สมึง
ถูก แต่ถ้าเป็นใช้ถ่านก็น่าจะดีนะ
เปลืองถ่าน
ไม่ใช่ถ่านเราแบบเผาป่าเลยอะไร
อ๋อได้
ที่เขาชอบเผา
อาณาจักรOz
อะไรแล้วก็ต้มน้ำตัดต้นไม้มา
รีบปิดเถอะ รีบปิดเถอะ
นี่ครับสรุปให้เลยครับว่าแต่พี่คิดว่า
สปกก็ยังไม่เข้าตัวอีกวะ
มันสวยกว่านะมันขาวกว่าเห็นปะน่ะมันขาวกว่าที่เขาขายนะเห็นไหม
แล้วกระทะนี่เอาไง
ทิ้ง
ทิ้ง
เจอกันใหม่ EP หน้าถ้าอยากให้เราเอาความเค็มของน้ำทะเลอ่าวไทยกับน้ำทะเลอันดามันมาเทียบกันคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะไปตักน้ำที่ทะเลอันดามันมาเทียบแล้วถ้าอยากให้เอาน้ำทะเลของทวีปไหน
โอเค โอ้โห
มาเทียบกับน้ำทะเลอ่าวไทย
ส่งค่าเครื่องบินมา
ลองดู ลองคอมเมนต์มา
จะทำให้เขาดู
เดี๋ยวจะทำให้ดู รู้ไหมว่า story เกลือเนี่ยมันสามารถไปได้แบบ worldwide ทั่วโลกไม่มีใครทำแบบกูแน่นอน ลากันไปเพียงเท่านี้คงไม่คุ้มค่าเครื่องบินหรอกแต่จะทำให้ดูเจอใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะตอนนี้ Cleo Fiber โปรโมชั่น้
ใช่แล ว
ซื้อ1แถม1ซื้อ2แถม2ซื้อเท่าไหร่แถมเท่านั้นจะส่งฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะอยากระบบเผาผลาญอยากขับถ่ายพุงป่อง
ถูก
กินไปเลยวันละ1ซองเท่านั้น1กล่องมี7ซองวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ซื้อ1โรงงานแถมอีก1โรงงาน <laughs>